ช่วงนี้นะครับมาดูการจัดตั้งพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับเพื่อเชื่อมต่อรับการลงทุนนะฮะจากเพื่อนบ้านแล้วก็การลงทุนจากไทยที่จะไปลงในเพื่อนบ้านเองด้วยเหนือกลางอีสานใต้ครบ
ค่ะ นี่เขาบอกว่าค้าการชายแดนแถวๆนั้นนะโอ้โหคึกคักมาก
ใช่
ไม่น้อยเลยนะมูลค่าการค้าการขายที่มีผลต่อปริมาณการค้าขายทั้งประเทศของเราเนี่ยสูงเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยอย่างที่บอกว่าพอผ่านพรมแดนเราไปได้เนี่ยก็เป็นอีกหกร้อยคน
ใช่ครับ หกร้อยล้านคนทั่วอาเซียน
อ๋อใช่ค่ะหกร้อยล้านคนในอาเซียนก็จะกระจายไปอีกของที่จะส่งข้ามกันไปมาดังนั้นเขาเลยให้ความสำคัญกับเขตตรงนี้มาก
ใช่ครับ อ่าใช่ครับทีนี้ถ้าไปดูผลการประชุมในเรื่องของคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมที่ผ่านมานี้ครับก็มีมติเห็นชอบให้จัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะแรกนะครับหรือนำร่องของไทยในพื้นที่ห้า
อ่าใช่ค่ะ
ชายแดนนะคุณผู้ชมก็ตั้งแต่ภาคเหนือภาคอีสานภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ทางเหนือทางตะวันตกนะครับก็เป็นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนี่ก็ข้ามฝั่งไปก็ติดกับฝั่งของเมียวดีอ่าพม่านะฮะ
พม่า อ่าใช่ค่ะพม่าค่ะ
ทางมุกดาหารเองก็ติดกับฝั่งลาวนะครับส่วนใหญ่ก็จะติดแถวสวรรณเขตพวกนี้นะครับอรัญญประเทศก็ติดกับฝั่งปอยเป็ดนะครับแล้วก็ที่คลองใหญ่จังหวัดตราดรวมไปถึงที่ใต้สุดเลยที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาก็ข้ามไปฝั่งของมาเลเซียได้
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม อ๋อค่ะเขาบอกว่าปัจจุบันในการค้าขายตามชายแดนเนี่ยมีมูลค่ากว่าหนึ่งล้านล้านบาทค่ะหรือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการค้าขายโดยรวมของประเทศซึ่งพอมีเขตเศรษฐกิจพิเศษตรงนี้ปุ๊บแน่นอนค่ะว่าจะมีโอกาสเพิ่มมากขึ้นสำหรับมูลค่าการซื้อขายและที่สำคัญเขาบอกให้ไปโฟกัสสองแห่งคุณวัชราทิตก็คืออำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเพราะว่าติดนะคะกับ
ครับ
สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและด่านอีกด่านหนึ่งค่ะติดกับกัมพูชาสองแห่งเลยก็คืออำเภออรัญญประเทศและก็อำเภอคลองใหญ่เขาบอกตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยถ้าเข้าไปได้หรือไปครองพื้นที่ได้เนี่ยประเทศไทยจะได้เปรียบเลยทีเดียว
ครับ โอ้เป็นประตูหน้าด่านเลยนะครับนี่มีสกู๊ปสำหรับเรื่องนี้คุณผู้ชมด้วยนะครับไปติดตามกันนะครับสำหรับอรัญคลองใหญ่เขตเศรษฐกิจหนุนค้าชายแดนครับ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.เห็นชอบให้จัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษระยะแรกนำร่องในห้าพื้นที่ด่านชายแดนเพื่อให้เป็นพื้นที่เศรษฐกิจรองรับการค้าขายในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันการจ้างงานและความมั่นคงของประเทศโดยในสองพื้นที่นำร่องคือด่านอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วและอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดมีพรมแดนเชื่อมต่อกับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาซึ่งมูลค่าการค้าชายแดนไทยกับกัมพูชาในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาอยู่ที่กว่า ห้าหมื่นห้าพัน ล้านบาทจากมูลค่าการค้าชายแดนรวม สี่แสนแปดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบเก้า ล้านบาทสำหรับสินค้าส่งออกสำคัญของไทยผ่านด่านพรมแดนคลองลึกอรัญญประเทศคือกลุ่มเครื่องยนต์รถจักรยานยนต์อะไหล่และสินค้าเกษตรส่วนสินค้าที่นำเข้ามาจะเป็นอุปกรณ์ถ่ายภาพและมันสำปะหลังซึ่งในระยะต่อไปจะมีการจัดสร้างด่านอรัญญประเทศแห่งที่สองเพื่อลดความแออัดในด่านเดิมซึ่งภาคเอกชนในพื้นที่ก็เชื่อว่าจะช่วยให้การขนส่งสินค้าและการเดินทางข้ามแดนผ่านด่านแห่งนี้คล่องตัวยิ่งขึ้น
ที่อรัญประเทศเนี่ยจะถูกมองว่า ไม่ไม่ได้รับการพัฒนามาเลยครับเพราะว่า เปิดพรมแดนมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอย่างเช่นการขนส่งสินค้าข้ามแดนไปเนี่ยกว่าจะเข้าไปถึงปอยเปตนี่ก็เที่ยงบ่ายโมง นะฮะเราจะส่ง ข้ามไปทางอนาคตถ้าเราจะข้ามไปศรีสุพลไปพัตตบอง ถ้ายังปล่อยไว้อยู่อย่างเงี้ย เอ่อ เราก็จะเสียเปรียบเพราะว่ามันจะเสียเวลาค่าขนส่งรถเข้าไปก็ต้องไปนอนค้างลงสินค้าการไปขยายที่ใหม่เนี่ย ทางรัฐเนี่ยจะต้องวางแผนระบบวางแผนอะไรใหม่ไม่ใช่เหมือนกับ ด่านพรมแดนคลองลึกซึ่ง เปิดมาตั้งแต่ประเทศไทยกับเขมร และพัฒนาก็พัฒนาไม่ได้พื้นที่ไม่มี ตรงนั้น จะได้วางแผนให้เป็นระบบ ต่อไปผมมองว่ามันก็เป็นศูนย์กลางนะครับเพราะว่าสินค้าจาก เอ่อเราเนี่ยส่งไป กัมพูชาไปทางเวียดนาม สินค้าเวียดนามก็มาประเทศไทยได้เมื่อเปิด เอ อี ซี แล้วมันก็จะแลกเปลี่ยนสินค้ากันได้สะดวก
ด้านจังหวัดตราดมีโซนการค้าชายแดนที่สำคัญอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่เชื่อมต่อกับบ้านจานเยี่ยมอำเภอมณฑลสีมาจังหวัดเกาะกงฝั่งกัมพูชาประตูการค้าแห่งนี้ชาวกัมพูชาจะเข้ามาซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคสินค้าเกษตรอีกทั้งด่านแห่งนี้ยังเป็นจุดเชื่อมการขนส่งทางเรือจากฝั่งไทยไปถึงเวียดนามได้การเกิดขึ้นของเขตเศรษฐกิจพิเศษจึงเป็นโอกาสสำคัญช่วยยกระดับการค้าชายแดนแห่งนี้ไปพร้อมกันด้วย
ศักยภาพของจังหวัดตราดเนี่ยต้องต้องบอกว่าจังหวัดตราดโดยช่องทางที่ด่านศุกรคลองใหญ่นะครับเป็นช่องทางที่ใกล้ที่สุดที่เราจะค้าขายจาก ประเทศไทยไปยังพนมเปญนะครับเรามีระยะทางเพียงสองร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรถ้าเปรียบเทียบกับด่านศุกรอรัญเนี่ยระยะทางจากด่านศุกรอรัญไปยังพนมเปญเนี่ย ประมาณสี่ร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตร แต่ศักยภาพของด่านศุกรคลองใหญ่ต้องบอกว่าเรามีช่องทางการค้า นะครับครบทั้งสามช่องทาง
แม้การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษพื้นที่ด่านคลองใหญ่จังหวัดตราดจะช่วยสนับสนุนให้เกิดการลงทุนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและผลักดันกฎระเบียบที่เอื้อต่อการทำธุรกิจแต่ปัญหาเฉพาะหน้าที่เป็นข้อจำกัดของด่านแห่งนี้คือพื้นที่ที่จะนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ตามแผนงาน
ค่อนข้างจะมีข้อจำกัดเยอะมาก เนื่องจากมีพื้นที่ของเอกชนและตลาด แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยเราดูพื้นที่ตรงที่เป็นช่องว่างที่เป็นข้อพิพาทระหว่างสองประเทศเนี่ย มีที่ว่างเยอะมากนะครับก็ก็น่าจะคิดว่าน่าจะนำมาพัฒนาให้เกิดประโยชน์ร่วม คงคงต้องนำไปเสนอในระดับนโยบาย ว่าจะทำการพัฒนาอย่างไรให้ดีที่สุด จุดบริเวณที่เรายืนกันอยู่ตรงนี้ตรงที่เรียกว่าเป็นชายแดนตรงนี้ฝั่งเราฝั่งประเทศไทยเราเนี่ย ก็เห็นแล้วใช่ครับว่ามีความแออัดมาก การจะขยายก็ค่อนข้างยากกระทบกับประชาชน พอสมควรนะครับ ซึ่งเป็นเรื่อง เป็นการบ้านหนักที่ทางกรมศุลกากรต้องไปคิดและนำเสนอในระดับนโยบายต่อไปครับ
เมื่อการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษเริ่มเดินหน้าเป็นรูปธรรม แน่นอนว่าประตูการค้าสำคัญทั้ง ห้า แห่ง จะช่วยยกระดับการค้าชายแดนของไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ให้มีศักยภาพมากขึ้น และจะเป็นส่วนสำคัญช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้เติบโตได้อย่างต่อเนื่อง Now ยี่สิบหก รายงาน